คาดว่านักท่องเที่ยวจากประเทศจีนจะเข้ามาไทยราวๆ 60,000 คนในเดือนมกราคมปี 2566 นะครับผม และไทยจะมีแผนการรับมือกับนักท่องเที่ยวชาวจีนอย่างไรนะครับ เพราะประเทศญี่ปุ่นออกมาตรการชั่วคราว ให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากประเทศจีนต้องตรวจหาเชื้อโควิดซะก่อนนะครับผม เราไปดูรายละเอียดกันนะครับ
คนจีนไปค้นหาแหล่งท่องเที่ยวทันทีเลยค่ะ โดยแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตที่มีการ search นะคะ ก็มีไทย ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ อันนี้ติดอันดับการค้นหาเป็นปลายทางการเดินทางมากที่สุดเลยค่ะ
Laboibin มีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง
สวัสดีสวัสดีพี่น้องปองป่ายมดสุกูสุคนมาพบกับสมจิตละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง EP นี้จะเป็น EP ที่ 105 ส่วน EP ที่ 104 นั้นสมจิตได้นำเสนอเกี่ยวกับการเพิ่มรถไฟใต้ดินในบังกลาเทศ และทางการของบังกลาเทศเองก็เร่งที่จะสร้างสถานีรถไฟให้ได้ 100 สถานีภายในปี 2030 นะครับผมเราต้องไปติดตามดูต่อไปว่าพวกเขาจะทำได้ไหม แต่ถ้าทำได้ก็จะช่วยในการลดการจราจรติดขัดได้อย่างมากเลยนะครับผม และใน EP นี้สมจิตจะมานำเสนอเกี่ยวกับการรับมือของประเทศไทยต่อนักท่องเที่ยวชาวจีนที่กำลังวางแผนจะมาเที่ยวไทยในเร็วๆนี้ แต่ก่อนจะเข้ารายละเอียดในวันนี้สมจิตขอเกริ่นไว้ก่อนว่า 1. สมจิตจะมานำเสนอเกี่ยวกับมาตรการป้องกันของประเทศญี่ปุ่นต่อนักท่องเที่ยวจีน 2 ก็จะเป็นมาตรการของประเทศไทยต่อนักท่องเที่ยวจีนนะครับ และ 3 ก็จะเป็นมุมมองของชาวไทยและชาวจีนที่มีต่อหัวข้อในวันนี้นะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกัน คนจีนแห่จองทริปเมืองนอก ยอดจองเที่ยวบินขาออกพุ่งถึง 254% ไทยติดหนึ่งในที่หมายยอดนิยมนะครับซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกันนะครับ คนจีนแห่จองทริปเที่ยวเมืองนอก ไทยติดโพที่หมายยอดนิยม หลังจากรัฐบาลจีนเตรียมเปิดพรมแดน เลิกมาตรการกักตัวนักเดินทางวันที่ 8 มกราคมก็คือวันพรุ่งนี้นี่เองนะครับ ประชาชาติธุรกิจรายงานกระแสชาวจีน รีบจองตัวเดินทางไปต่างประเทศไว้ล่วงหน้าทันทีที่ทางการประกาศเปิดประเทศวันที่ 8 มกราคม 2566 ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าและผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด แม้ว่าผู้ป่วยโควิดจะล้นโรงพยาบาลทั่วประเทศก็ตาม โดยแพลตฟอร์มการท่องเที่ยว Ctrip รายงานว่าการค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น 10 เท่า หลังจากประกาศเปิดประเทศได้เพียงครึ่งชั่วโมง โดยจุดหมายปลายทางยอดนิยมได้แก่มาเก๊า ฮ่องกง ญี่ปุ่น ไทย และเกาหลีใต้ ส่วนเว็บไซต์ trip.com แสดงข้อมูลให้เห็นว่ามีการจองเที่ยวบินขาออกเพิ่มขึ้นเป็น 254 ส่วนร้อยในช่วงเช้าวันอังคารที่ 27 ธันวาคมวันก่อนหน้านั้นนะครับขณะที่กรรมการสุขภาพแห่งชาติเลิกการประกาศข้อมูลโควิดรายวันเนื่องจากผู้เชี่ยวชาญและประชาชนไม่เชื่อถือสถิติทางการที่ไม่สอดคล้องกับประเทศที่มีประชากรน้อยกว่าหลังจากที่เปิดประเทศโดยมีรายงานว่าโรงพยาบาลทั่วจีนมีคนไข้ล้นเตียงและบุคลากรทางการแพทย์ติดโควิดอย่างรวดเร็วส่วนแพทย์ให้สัมภาษณ์ว่ามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น6เท่าเมื่อเทียบกับช่วงก่อนยกเลิกมาตรการโควิดเป็นศูนย์ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุซึ่งการตัดสินใจของจีนในการเปิดประเทศที่ยังขาดแคลนข้อมูลความโปร่งใสทำให้เพื่อนบ้านของจีนกังวลนายฟูมิโอะ คิซิคะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นกล่าวว่าญี่ปุ่นออกมาตรการชั่วคราวให้ผู้ที่เดินทางมาจากประเทศจีนทุกคนต้องตรวจหาเชื้อโควิดโดยเริ่มบังคับใช้ในวันศุกร์ที่ 30 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมาผู้ที่พบผลตรวจเป็นบวกจะต้องถูกกักตัว 7 วันในสถานที่ที่กำหนดและจะนำตัวอย่างไปวิเคราะห์จีโนมรวมทั้งญี่ปุ่นมีแผนที่จะจำกัดจำนวนเที่ยวบินที่จะไปจีนด้วยคิซิคะกล่าวว่ามีความกังวลเพิ่มขึ้นในประเทศจึงตัดสินใจออกมาตรการพิเศษเป็นการชั่วคราวเพื่อรับมือกับสถานการณ์เนื่องจากการขาดแคลนข้อมูลและขาดแคลนความโปร่งใสบางส่วนของจีนทำให้กำหนดมาตรการความปลอดภัยได้ยากเพราะข้อมูลจากส่วนกลางไม่สอดคล้องกับข้อมูลจากท้องถิ่นและข้อมูลของรัฐขัดแย้งกับข้อมูลองค์กรเอกชนนะครับและต่อไปนี้สมจิตจะพาไปดูฝ่ายประเทศไทยบ้างว่ามีแผนการรับมือกับนักท่องเที่ยวชาวจีนอย่างไรนะครับรัฐบาลไทยไม่มีมาตรการเพิ่มเติมต่อนักท่องเที่ยวชาวจีนย้ำหลักปฏิบัติต่อนักท่องเที่ยวทุกประเทศเท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัติกำหนดวัคซีนอย่างน้อย2เข็มชื่อประกันสุขภาพโดยนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขระบุว่าพร้อมปรับมาตรการหากสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงยังน่าจะอยู่ในระดับที่ควบคุมได้ไม่ต่างกันเชื่อประเทศไทยเชื่อประเทศจีนภูมิคุ้มกันที่คนต่างประเทศมีอยู่แล้วทางจากวัคซีนจากการติดเชื้อจากธรรมชาตินายอนุทินกล่าวเมื่อที่ 5 มกราคมว่าอย่าเพิ่งไปตื่นเต้นตื่นตระหนกจนเกินไปจนเราไม่ทำอะไรเลยวันนี้เรากำลังเปิดประเทศด้วยความพร้อมที่ประชุมรวมหลายกระทรวงได้แก่กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงคมนาคมกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงการต่างประเทศกรุงเทพมหานครและสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยคปภ.
ประชุมร่วมกันเมื่อวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมา นายอนุทินกล่าวว่าในภาพรวมการหารือมีความมั่นใจประเทศไทยมีความพร้อมในทุกด้าน เนื่องจากการได้เตรียมการมาระยะหนึ่ง และมีมาตรการที่ครอบคลุมทั้งการคัดกรองป้องกันและดูแลรักษานักท่องเที่ยว และในครั้งนี้ก็มีการเสนอมาตรการเสริมจากหน่วยงานต่างๆ เพิ่มเติมเพื่อประสิทธิภาพในการควบคุมโรคนะครับ นอกจากนี้ยังยืนยันในหลักดำเนินการที่จะไม่เลือกปฏิบัติต่อประเทศใดประเทศหนึ่ง เนื่องจากขณะนี้ยังคงมีการแพร่ระบาดของโควิด-19 ในทุกประเทศ และเป็นการระบาดในสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกัน จึงไม่ควรให้โควิด-19 มาเป็นประเด็นการกีดกันประเทศใดประเทศหนึ่ง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวจีนจะทยอยเดินทางมาประเทศไทยในไตรมาสแรกถึง 300,000 คน นอกจากนั้นยังคาดไว้ว่านักท่องเที่ยวจีนในเดือนมกราคมจะถึง 60,000 คน นายอนุทินกล่าวว่าจากการประมาณการนักท่องเที่ยวจีนในไตรมาสแรกในเดือนมกราคมถึงมีนาคม 2566 คิดเป็น 5% ของนักท่องเที่ยวทุกชาติร่วมกัน โดยคาดการณ์ถึงตัวเลขในแต่ละเดือนได้แก่เดือนมกราคม 60,000 คน กุมภาพันธ์ 90,000 คน และมีนาคม 150,000 คน โดยจะเพิ่มขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป เนื่องจากปัจจุบันยังมีเที่ยวบินจำกัด มีระยะเวลาในการขอทำหนังสือเดินทางและการขอวีซ่า อนุญาตให้บริษัทนำเที่ยวนำกลุ่มทัวร์ออกนอกประเทศ ผู้เดินทางจะเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางด้วยตัวเอง และเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวระดับบนที่มีกำลังซื้อนะครับผม นั่นก็เป็นรายละเอียดของหัวข้อในวันนี้นะครับ นอกจากนั้นสมจิตยังมีมุมมองของชาวไทยและชาวจีนด้วยนะครับ เราไปดูกันว่าพวกเขามีมุมมองกันอย่างไร มาเริ่มจากมุมมองแรกกันเลย ชาวจีนคนนี้ให้มุมมองว่ามีแนวโน้มว่าผู้สูงอายุจะมาเที่ยวมาเลเซียมากขึ้น และคนหนุ่มสาวจะมาเที่ยวประเทศไทยมากขึ้น ก็ต้องรอติดตามดูกันนะครับ มาต่อที่มุมมองที่ 2 จากชาวจีนคนนี้เขาให้มุมมองว่า ฉันมีคำถามเพราะมีช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งกล่าวว่าผู้ที่จะกลับจากประเทศไทยไปยังประเทศบ้านเกิดของตน คือประเทศจีน จีนกำหนดให้ผู้เดินทางกลับต้องแสดงใบรับรองการตรวจโควิดเป็นลบ ขณะนี้มีเพียงจีนและอินเดียเท่านั้นจำเป็นต้องซื้อประกันสุขภาพ ฉันเลยสงสัยว่าการซื้อประกันสุขภาพจำเป็นหรือไม่นะครับผม FC คนไหนพอรู้พอมีข้อมูลก็ตอบด้วยนะครับ มาต่อที่มุมมองที่ 3 จากชาวจีนนะครับ ชาวจีนคนนี้ให้มุมมองว่า ขอถามวิธีซื้อประกันเดินทางในไทยซื้อระหว่างผ่านศุลกากรได้ไหมนะครับผมก็ไม่สมจิตเองก็ตอบไม่ได้นะครับ พี่ๆน้องๆใครรู้ก็ช่วยตอบด้วย มาต่อที่มุมมองที่ 4 จากชาวจีนคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่า ฉันจะอยู่ที่ชานยา และอีกไม่กี่วันจะกลับมาประเทศไทยนะครับผมก็แน่นอนว่าชาวจีนหลายคนมีแพลนที่จะไปเที่ยวประเทศไทย มาต่อที่มุมมองที่ 5 จากชาวไทยคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่าเอาให้ชัดนะว่าเขาอยากมาเที่ยว หรือเขาจะหนี มาชั่วคราวหรืออยู่นานตลอดไป พิจารณาดูสถานการณ์ของคนจีนดีๆ อันนี้ก็ต้องรอดู สมจิตเองก็ไม่รู้นะครับ มาต่อที่มุมมองที่ 6 จากชาวไทยคนนี้นะครับ เขาให้มุมมองว่าแสดงว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนทนแรงประท้วงของประชาชนไม่ได้นี่หว่า สมาชิกคอมมิวนิสต์น่าจะงานเข้าเมื่อไม่นานมานี้แน่ อันนี้ก็น่าจะใช่นะครับผม เพราะว่าประเทศอื่นประเทศอ้อมข้างก็เปิดกันหมดแล้วนะครับ มาต่อที่มุมมองที่ 7 จากชาวไทยคนนี้นะครับ เขาให้มุมมองว่าคนจีนบินมาฉีดวัคซีน mRNA ที่ไทยถือว่าเป็นรายได้ของกลุ่มทุนโรงพยาบาลเอกชนไทยไหม อันนี้ก็เป็นคำถามนะครับ ก็ช่วยตอบด้วยนะครับผม มาอัดท้ายโดยมุมมองของชาวไทยเป็นมุมมองสุดท้ายคือมุมมองที่ 8 นั่นเอง ชาวไทยคนนี้มุมมองว่าพอเขาใช้โควิดเป็นศูนย์พวกคุณก็ด่า พอเขาผ่อนคลายพวกคุณก็ด่าอีก สรุปพวกคุณต้องการอะไร <laughs> นี่ก็เป็นชาวไทยคอมเมนต์นะครับ ก็เป็นมุมมองของชาวไทยบางกลุ่มนะครับ ส่วนพี่ๆน้องๆมีมุมมองอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับผม และในวันนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับพี่ๆน้องๆ ส่วนพี่ๆน้องๆมีมุมมองที่แตกต่างก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับ ในมุมมองของสมจิต สมจิตคิดว่าการที่จีนเปิดประเทศมันก็ต้องมีข้อดีและข้อเสียไปในตัว แต่ก็ต้องมีมาตรการบางมาตรการที่คิดว่าจะสามารถป้องกันโควิดไม่ให้ระบาดได้นะครับผม แต่ก็เชื่อทางการว่าทางการจะมีการควบคุมเพื่อไม่ให้ระบาดอีกรอบนะครับผม แต่ก็ดีที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามา และในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันสมจิตก็อวยพรให้พี่ๆน้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทอง ขอให้มีความสุขในชีวิตส่วนตัว ชีวิตครอบครัว และชีวิตการทำงาน ก่อนจากกันในวันนี้ สมจิตขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ เจอกัน